จะเอ๋ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญาอาฮ่า วันนี้คือวันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ปี 2567 ที่ปั๊มน้ำมันหน้าร้านกาแฟอเมซอนนกแก้วอร่อยมากเอาละครับ ผมมีหัวข้อดีๆจะพูดทำให้ฟังหนึ่งเรื่องกล้องเชิญเข้าไปก่อนนะครับผม กล้องเดินเข้าไปก่อนค่อยๆไปเดี๋ยวผมตามหลังขึ้นไปแล้วมันจะสวยมากนะครับผม กล้องค่อยๆถอยขึ้นไปนะครับผม ใช้บรรยากาศ <coughs> มากินกาแฟก็ถ่ายธรรมะจากเรื่องหนึ่งเอาละครับ วันนี้มีหัวข้อธรรมะ เพื่อพูดให้ฟังให้เกิดปัญญาสั้นๆก็คงประมาณ 7-8 นาทีเอาละผมขอเดินนำมันด้วยก่อนกล้องตามหลังก็ได้ครับผมมาอย่างนี้นะฮะกล้องดูอเมซอนอยู่ข้างบนก็มี ผมเดินมาตรงนี้ดีกว่าท่านผู้เจริญครับ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ วันนี้คือวันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ปี 2567 หัวข้อธรรมะคือมาส่องตรงนี้นะครับ หัวข้อคือ มีความเชื่องมงาย มีความเชื่องมงายเพื่อสอนคนโง่ๆว่า เมื่อพบสิ่งถูกรู้ให้ทำลาย เมื่อพบผู้รู้ให้ฆ่าผู้รู้จะได้บรรลุธรรม เอาละครับมันเป็นอย่างไร กล้องถอยไปนิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะผมขอเดินมาตรงนี้นะครับหยิบอุปกรณ์การสอนเพราะว่ามันถ่ายสด คุณฟังหน่อยไม่นานนะครับผม 7-8 นาทีเอาเพื่อเอาไว้สอนโง่ๆควายๆเรื่องนี้มันเป็นธรรมะแบบ ถ้าพูดไปพูดกันแรงๆแบบธรรมะหีควายควายควายโง่ๆกะโหลกกะลาเอาไว้สอนให้พวกไอ้ชาติหมาชาตินรกทั้งหลายแหละ ไม่รู้ไปจำที่อะไรกูเห็นชอบมีคอมเมนต์แบบนี้ไปเขียนไว้ในหลายๆที่ นะ หลายๆที่เลยก่อนที่มาเจอในที่ที่ของอาจารย์นะ แล้วก็ถูกจัดการไปแล้ว ไอ้ความเชื่องมงายเกี่ยวกับว่าที่มีใครก็ไม่ทราบไปสอนไม่รู้เป็นหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ไปสอนกันว่า เวลาดูจิต เมื่อหาจิตหรือพบจิตแล้วเนี่ย นะฮะ แล้วมันจะพบสิ่งถูกรู้ ก็ให้ฆ่าผู้ ก็ทำลายสิ่งถูกรู้ เมื่อพบผู้รู้ก็ให้ทำลายผู้รู้ด้วยแล้วจะบรรลุธรรม บรรลุเหี้ยหีควยเลยก็ไม่ทราบ ไอ้คำอย่างเนี้ยนะไอ้พวกเวรชาตินรกที่ไม่ใช่นักธรรมะตัวจริงไอ้พวกที่ชอบได้ข้อมูล ที่แม่งชอบไปกดดูนู่นดูนี่หีควยหมอยแตดเนี่ย แล้วก็ชอบไปเขียนคอมเมนต์ ไอ้ประโยคแบบเนี้ยประมาณเนี้ยผมเจอบ่อยในคอมเมนต์หลายๆที่ของครูบาอาจารย์หลายๆองค์นะครับผม ดูประหนึ่งว่าไอ้คนไปเขียนคอมเมนต์แบบเนี้ยมันไปเขียนว่า เมื่อหาจิตเจอแล้ว พบสิ่งถูกรู้ต้องฆ่าผู้รู้ เมื่อพบผู้ เมื่อต้องฆ่าสิ่งถูกรู้เมื่อพบผู้รู้ฆ่าผู้รู้ไอ้ประโยคเหี้ยนี้กูถามหน่อยไอ้คนไปเขียนมึงเป็นแบบนี้เหรอ มึงรู้ไหมความหมายของภาษามันไม่อยู่จริง ความหมายของภาษามันเป็นเรื่องปรุงแต่ง เนื้อหาที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎกเป็นสิ่งปรุงแต่ง พระอภิธรรมก็เหมือนกัน คำสอนหลวงปู่หลวงพ่อหลวงแม่ครูบาอาจารย์ก็เป็นเรื่องปรุงแต่ง แม้กระทั่งที่อาจารย์แดงสอนก็เป็นเรื่องปรุงแต่งมันเชื่อไม่ได้มันเลื่อนลอยคำว่าปรุงแต่งมันไม่ใช่แปลว่ามีหรือไม่มีหรือถูกผิด ปรุงแต่งคือปรุงแต่ง แต่พวกไอ้เวรไอ้ชาติที่อยากจะอวดรู้ธรรมะเนี่ยในสังคมมันมีเยอะเพราะมันไม่ใช่นักธรรมะตัวจริง ผมทำเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อปรามเพื่อบอกคุณว่า ใครก็ตามที่ชอบไปสอนอย่างนี้มีจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบ หรือคนที่ชอบไปเขียนไอ้คอมเมนต์ลักษณะเงี้ยเจอบ่อยนะครับ ในคลิปของหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์หลวงแม่หลายแหล่เนี่ย ที่เขาเปิดคอมเมนต์จะมีแบบนี้เลขามาอ่านให้ฟัง แล้วมันก็มาปรากฏในของผมด้วย เลขามาอ่านให้ฟังแสดงว่ามันน่าจะเป็นกลุ่มคนผู้ที่ชอบทำไอ้เรื่องส้นตีนแบบนี้ ดูประหนึ่งว่าไปตรวจสอบว่าถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ยมีใครมารับรองหรือยัง มีหลวงปู่หลวงพ่อองค์นั้นองค์นี้มารับรองหรือยังว่าคุณเป็นอรหันต์ แล้วใครไปรับรองหลวงปู่หลวงพ่อโคตรพ่อโคตรแม่มึงว่าไอ้หลวงปู่หลวงพ่อส้นตีนมันเป็นอรหันต์นะ กูบอกกูคือพระอรหันต์เป็นพระชายานจริงไม่จริงกูไม่รู้กูมีปากกูก็พูดตามมึงอ่ะ กราบหนึ่งกราบสองกราบสามด้วยความเคารพ ผมเคารพคนทุกคนบนโลกใบนี้แต่อยากปรามตรงนี้ว่านี่เป็นเรื่องเพ้อเจ้อเหลวไหลคนโง่ๆแม่งชอบฟังเวลานี้ในวงการธรรมะมันชอบมีเรื่องไอ้หีควยแบบเนี้ยคือคอยเอาคำพูดคำคมที่แม่งไปอ่านมาจำมาไปไล่จับผิดสำนักนู้นสำนักนี้ครูบาอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้ แม่งมีไปทั่วเลย จนตอนนี้มันมาโผล่ในที่ของผมมันก็ถูกจุบไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ทำทำไมทุเรศที่สุดไอ้เหี้ย ไอ้คำสอนโง่ๆแบบนี้มันมีจริงเหรอว่า จนกว่าจะหาจิตเจอเมื่อหาจิตเจอแล้วจะมีปัญญาจากนั้นจะพบสิ่งถูกรู้เมื่อพบสิ่งถูกรู้ให้ทำลายให้ฆ่ามัน แล้วเมื่อพบผู้รู้ก็ต้องฆ่าผู้รู้จะได้บรรลุอรหันต์ ไอ้คนที่เอาข้อมูลแบบนี้ไปจำมาพูดรู้ประหนึ่งว่าแม่งโคตรเก่งมันเป็นเอง ไอ้เหี้ยพวกนี้มันชอบข้อมูลไปอ่านไปจำหีควยหมอยแตกแล้วก็ชอบมาลงมาเขียน เชื่ออาจารย์ผมรักคุณนะอย่าทำ ขอโทษที่พูดเยี่ยงนี้ อย่ามีเวรมีภัยแก่กันและกันเลยกราบหนึ่งกราบสองกราบสาม เลิกเถอะท่านผู้เจริญ เปลี่ยนมาเป็นคนมีปัญญาฟังธรรมะธรรมะแท้มันคือเรื่องจิต ซึ่งมันสอนไม่ได้ จิตเหมือนชีวิตที่นิ่งเงียบหรือการยังไม่ตายของคนและสัตว์พูดไปเยอะแล้ว จิตเปรียบเสมือนที่ว่างที่อยู่รอบๆตัว จิตไม่มีภาษาสมมติจิตไม่มืดไม่สว่างมืดสว่างเกิดจากแสงอาทิตย์แสงดวงจันทร์นะจิตไม่เย็นไม่ร้อนไม่หนาวจิตสมมุติไม่มี ธรรมะเนี่ยนะมันไม่ใช่เรื่องไปตามหาจิตไปตามหาพ่อแม่ไหนมันอยู่ตรงนี้อยู่นี่นี่รอบๆนี่ไม่ต้องไปพบแล้วมึงจะไปฆ่าใครทำลายเหี้ยที่ไหนล่ะ ฮะมึงจะไปทำลายสิ่งถูกรู้แล้วมึงเข้าใจสิ่งถูกรู้เหี้ยอะไรแล้วผู้รู้คือมึงเหรอ ไม่มีใครเป็นเจ้าของจิต ไม่มีใครเป็นเจ้าของความคิดความคิดควบคุมไม่ได้จิตควบคุมไม่ได้แต่พวกบ้าที่ชอบไปหาข้อมูลเหี้ยหีหมอยแตดเอามาเขียนเนี่ย ตัวแสบมันทั้งทำลายตัวเองแล้วจะมีคนโง่ๆมายกนิ้วเห็นด้วยกับข้อเขียนแบบนี้นี่คือความเลวทรามคุณจะโกรธจานแดงนะ ผมมาสอนคุณเพื่อคุณบรรลุธรรม ธรรมะแท้มันมีอยู่แล้วโดยที่สอนไม่ได้แต่ต้องยืมภาษามาพูดว่า ธรรมะแท้ก็คือจิตหรือชีวิตที่นิ่งเงียบหรือการยังไม่ตายของคนและสัตว์จิตจึงเปรียบเสมือนที่ว่างรอบๆตัวที่ว่างไม่ต้องการคำอธิบายการสัมผัสถึงจิตหรือที่ว่างรอบๆตัวอย่างนี้ ไม่มีคำพูดไม่ใช่รู้แจ้งเห็นจริง ไม่ได้พบเหี้ยอะไรจริงๆเลยรู้โดยที่ไม่ต้องมีภาษาพูดว่ามีใครไปพบอะไรแต่ก็ต้องบอกว่า คนและสัตว์สัมผัสสิ่งเหล่านี้ได้โดยธรรมชาติจิตรู้ถึงจิตโดยที่ไม่ต้องคิดไม่ต้องนึกไม่ต้องปรุงแต่งไม่ต้องสอนแต่ต้องเพียงชี้ให้เห็นว่านี่แหละจิต จิตเป็นคำสมมติดังนั้นฟังให้เข้าใจห้ามเชื่อห้ามยอมรับห้ามปฏิเสธแล้วก็เลิกทำพฤติกรรมที่เชื่อไปคอมเมนต์ ไปจำธรรมะหีโคยหมอยแจดสารพัดเรื่องเลยไปเขียนใส่ที่ต่างๆเลิกก็เถอะ ถ้าคุณอยากเป็นงั้นจงไปเปิดสำนักสอนเองนะครับท่านผู้เจริญแต่เชื่ออาจารย์เถอะถ้าคุณอยากบรรลุธรรมจริงคุณต้องเลิกสิ่งเหล่านี้แต่หากคุณไม่เชื่ออยากทำก็ทำไปตายไปตกนรกนะครับด้วยความรักและเมตตานะครับไปฟังคลิปธรรมะผมเยอะแล้วครับผมด้วยความรักและเมตตากราบหนึ่งกราบสองกราบสามขออย่าได้มีเวรมีภัยกันและกันเลยนิพพานังปังสุขังจบ